เฮ้ สวัสดีครับ มื้อนี้พาเลาะอีกแล้วครับ พาเลาะมาเบิ่งชายหาดครับ มาเบิ่งฝรั่งอาบแดดครับ กิจกรรมหน้าร้อนของฝรั่งครับ ฝั่งชายหาดทางพู้นคนหลายหลายครับ แต่บ่กล้าไปถ่ายเพิ่นใกล้ใกล้เนาะ
ปั่นจักรยานดูฝรั่งอาบแดด เบิ่งฝรั่งอาบแดดกัน เห็นบ่ คนอาบแดดหลาย คนก็สิกลับบ้านกันแหน่ล่ะ เพราะว่าช่วงกลางวันนี่หลาย มา อืม คนปั่นจักรยานเล่น คนย่างออกกำลังกาย ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ ท่าเรือให้คนเช่าเจ็ตสกี ให้คนเช่า เอ่อ เรือยอชต์เนาะ เรือยอชต์ เป็นท่าเรือน้อยๆ ฝั่งพู้นก็มีอีกครับ บ่มีแต่ฝั่งนี้เดะ มีทุกหม้องที่เป็นหม้องคนเที่ยวน่ะ หม้องคนมาเที่ยวเล่นน้ำน่ะ เขาก็สิมีเรือให้เช่า สั่นนิดหนึ่งเด้อครับ เพราะว่าผมใช้กล้องโทรศัพท์นี่ล่ะ ใช้ติดกับรถจักรยาน มันก็เลยสิสั่นนิดหนึ่ง บ่นิดหนึ่งล่ะ สั่นหลายเลยล่ะ <laughs> ขออภัยเด้อครับเด้อ ไปผมพาปั่นจักรยานไปทางคุณ ปั่นจักรยานขึ้นเทิง นี่ปั่นทางนี้ครับ เออทางนี้ก็สิเรียบเรียบทางนี้ก็สิเรียบเรียบ เห็นไหมครับ เขาจอดจักรยานไว้นี่ เขาก็ลงไปข้างล่างนะครับ เขาลงไป อ่า เขาลงไปหาชายหาด เขาลงไปหาชายหาดแล้วก็นอนอาบแดดอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ มันบ่มีทางให้ลงมันมีชายหาดน้อยๆอยู่เขาก็ไปแหย่กันอยู่นั่นแหละครับ วันนี้ออกกำลังกายปั่นจักรยานเล่นนะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เขามาติดตามเขามาชมกัน ขอบคุณจากใจเลยครับ ขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับเด้อ ฝรั่งกับปั่นจักรยานออกกำลังกายคือเฮานี่แหละครับเราอยู่นี่หนาวร้อนก็ประมาณ สองสาม เดือน สาม เดือน สี่ เดือน แล้วแต่ปีครับบางปีก็ บางปีก็หนาวหนาวโดนบางปีก็หนาว หนาว หนาวอ่าเขาเรียกไงล่ะ เดือนที่เดือนที่หนาวนี่สิโดนกว่าเดือนที่ร้อนนะครับ นั่นล่ะ เขาเห็นอากาศร้อนเขาก็เลยแบบว่าเฮ้อ เขาแบบว่าอยากออกอยากออกมาออกกำลังกายจังซี้ครับแล้วอยู่นี่กลางคืนนี่ก็สิบ่มืดนะครับ อยู่นี่กลางคืนก็สิบ่มืดช่วงหน้าร้อนเนี่ย ช่วงหน้าร้อน สามสี่ เดือนนี่สิ สิจั่งซี้ล่ะสิมีแสงสว่าง ยังมืดหลายก็สิสลัวๆคือจั่งหกโมงแลงหกโมงแลงบ้านเรานี่แหม ห้าโมงหกโมงแลง บ่มืดตื้อตื้อคือจั่งบ้านเราอยู่นี่ เอ่อออกกำลังกายได้เขาก็คือออกออกมาออกมาออกมาข้างนอกนี่ได้ยาวนานนะครับ เขาอ่านั่นแหละครับ นั่นมีอีกหม่องหนึ่งครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเนาะหม่องนี้ก็มีคนคือกันครับมีมีฝรั่งมาอาบแดดคือกันเป็น นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งกันมันเป็น นี่ครับ มันเป็นคือจั่งท่าเรือคือกันแต่ว่าผมให้เบิ่งจั่งใดล่ะ
ท่าเรือ ขอบคุณครับ แล้วติดตาม อี พี หน้าครับ มอยมอย